ฝนตกแล้วได้อย่างนี้เลยนะ โคตรฟิน เขาแก่นจันทร์วันที่ฝนตกนะครับ แทบไม่มีคนเลย บรรยากาศดีมากขอบอก มาวิ่งที่นี่หลายครั้งนะครับ แต่ก็ไม่เคยได้ถ่ายพรีวิวสนามเลย เดี๋ยววันนี้เราลองมาดูก็แล้วกัน เป็นการซ้อมก่อนจะไปแข่งช่วงนี้งานแข่งเริ่มกลับมาคึกคักนะครับ The West Wind Trail เพิ่งจบไปซึ่งผมสมัครไปแล้วแต่ก็เทนะครับ เพราะว่าไม่คิดว่าจะเปิดแข่งก็เลยไม่ได้ซ้อมอะไรเลย อดประกอบกับติดภารกิจด้วย วันนี้คอนเซ็ปต์ของเราคือเดินให้ยับ เราจะวิ่งลงอย่างเดียวนะครับ downhill อย่างเดียว ตรงนี้เป็นทางยาวนะ ทางขึ้นยาว มีอุโมงค์ต้นไม้ด้วย ดูสิ สวยงามร่มรื่นมาก มากลางวันก็จะไม่ร้อนเลยนะครับ ทางไปยอดเนี่ยอยู่ด้านนู้น แต่ตรงเนี้ยมี มีทางขึ้นไปนะครับ ก็ขอแวะหน่อยหนึ่ง เวลาซ้อมผมก็จะชอบมาแวะตรงนี้ทั้งขาขึ้นขาลง เป็นการซ้อมขึ้น ขึ้นเขาแบบย่อยๆนะครับ เพราะสถานการณ์จริงคือ มันอาจจะมีทั้งขึ้นและลงอยู่ในเรส ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการจำลอง เฮ้ย ทำไมกูหอบปะเนี่ย โอเค ก็ไม่ไกลมากครับ ทางแยกขึ้นมานี้ก็ พอพ้นโค้งเนี่ย เราก็จะเห็นศาลา บนนั้นจะมีพระพุทธรูปอยู่นั่นนะครับ เดี๋ยวไปเร็วๆดีกว่า เราขึ้นจากทางขึ้นยาวมานะครับ มันจะเป็นโค้ง ซึ่งตรงนี้คือจุดที่เป็นทางเข้าหอนาฬิกานะครับ ที่เราเห็นจากข้างล่าง ซึ่งเขาห้ามเข้าไปนะครับ โอ้หมอกลงหมอกลง ในกล้องมันไม่ค่อยเห็นนะแต่ของจริงนี่ เป็นเหมือนละอองไอน้ำนะครับ ไม่น่าเชื่อเนาะ อยู่ในเมือง แต่ต้นไม้เยอะครับที่เขาแก่นจันทร์เนี่ยขึ้นชื่อเลย แล้วก็ทุกครั้งที่ที่มาขึ้นเนี่ย อากาศจะเย็น ต่างกับข้างล่างเลย นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราควรมาซ้อมที่นี่สัก สามโมงสี่โมงบ่ายสามบ่ายสี่ได้นะ แล้วก็มีหลายคนให้ผมเห็น อย่างพี่แอนนะครับ ยอดมนุษย์อัลตร้าคนหนึ่งก็ชอบมาซ้อมที่นี่ เดี๋ยวอีก สามสี่ โค้งก็จะถึงยอดแล้วครับผม ไปต่อ ถึงแล้วนะครับ ยอดเขาแก่นจันทร์ ข้างบนนี้มี พระ เอ่อ จำชื่อไม่ได้ครับอันนี้ไงมีชื่ออยู่ สายตาสั้นอีกเอ้า นะครับให้สักการะกันได้ ตรงนี้จะเป็นเขตเมืองนะฮะ ถัดมานี่ ค่อนข้างออกนอกเมืองซึ่งมีพื้นที่สีเขียวสวยมากเลย ว้าว ใจเย็นลูกใจเย็นลูก หมอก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  เห็นไหมครับหมอกหมอก ในกล้องไม่ค่อยเห็นเนาะ เสียดาย ลงมาด้านล่างแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถนะครับ จริงๆผมควรจะต้องรีวิวชั้นล่างก่อนเนาะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับ ชั้นล่างเนี่ยจะมีห้องน้ำอยู่ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ แล้วก็มีพี่รปภคอยดูแลความเรียบร้อย เพราะฉะนั้นที่นี่ปลอดภัยมาก ส่วน ด้านนี้จะเป็นถนน อาจจะเป็นที่วิ่งอีกสนามหนึ่งนะครับ เป็นทางเรียบ แต่ว่า มีความชันนิดๆ ใครที่ไม่ขึ้นเขาก็มาวิ่งทางเรียบนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู สักรอบหนึ่ง โอเค ไปกัน เอาละฮะ วันนี้ผมก็รีวิวสนาม สนามฝึกเทรล ที่อยู่ในตัวเมืองราชบุรี สามารถมากันได้นะครับ ไม่สูงมากประมาณร้อยเมตร ทางเป็นทางลาดยางทั้งหมด ไม่มีทางที่เป็นเทคนิคอลเลย วิ่งง่ายๆนะครับสำหรับใครที่จะมาซ้อมเอ่อความชัน แล้วก็เดินทางมาสะดวกครับผม แต่ว่าที่นี่เปิดตั้งแต่เช้านะครับ เช้าเลยอ่ะ หกโมงเช้าหรือไงนะผมจำไม่ผิด แล้วก็ปิดประตูปิดห้ามรถขึ้นตอนทุ่มหนึ่ง แต่ว่าสามารถวิ่งต่อได้ถึงสองทุ่มหรือสามทุ่มไม่แน่ใจ เอาวันนี้ผมรีวิวรอบเดียวแล้วกันนะครับ เพราะว่าถลายมากเลยเนี่ย เดี๋ยวจะค่ำซะก่อนอดวิ่งนะครับ โอเค หมดโควิดเมื่อไหร่พี่จะปิดบ้านเที่ยวแล้วนะครับ เจอกันภูเขาบาย